สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเก็บผักขะแยงนะครับเดี๋ยวเราไปหาดูตามทุ่งนานะครับ งวดที่แล้วที่ใส่ปุ๋ยนะครับรู้สึกว่านะครับจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปหาดูกันครับ ตอนที่ใส่ปุ๋ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ระหว่างนะครับต้นกล้วยต้นที่สองนะครับ นี่ฮะ มันจะอยู่ในทุ่งนาครับน่าจะเป็นบริเวณแถวนั้นนะครับเดี๋ยวจะลงไปหาดูครับ เจอแล้วครับอีกกอ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยครับ
น้องแจนมาดูสาธิตเข้ากล้องสิลูก หูจังได มาดูยายทำให้ดูเนี่ย ใส่ต้มปลา ข่าตะไคร้ อีออมใส่
เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็พูดสิคะคุณแม่
ขั้นตอนสุดท้ายปลาสุกแล้วใส่ตอนสุดท้ายก็โอเคกินได้เลย เสียเสิร์ฟได้เลยนะคะเมนูเด็ดปลาช่อนใหญ่
เมื่อกี้ก็ได้ไปเก็บ ผักขะแยงหรือว่าผักอีออมมาแล้วนะครับนะครับ เอามาหลายกอเลยนะครับ ตอนที่ลงไปเก็บนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางวันก็พอเก็บได้สะดวกหน่อยแต่ถ้าเป็นทำอาหารตอนคืนนะครับแล้วก็ต้องนะครับลงไปใน ทุ่งนาแล้วก็ที่มีความรกน่าจะหาเจอยากนะครับถ้าถ้าจำจุดไม่ได้นะครับเก็บนะครับวันนี้ก็เลยนะครับจะมาปลูกผักขะแยงครับเพื่อให้เก็บได้ง่ายๆหน่อยนะครับ สำหรับบริเวณนะครับที่ผมจะใช้ปลูกผักขะแยงครับก็จะใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีน้ำขังตลอดนะครับน้ำที่นะครับไหลนะครับที่มันหลุดมาจากโซลาร์เซลล์นะครับตรงนั้นนะครับแล้วก็จะสะดวกในการเก็บนะครับ ถ้าเดินมาตอนกลางคืนดึกๆดื่นๆเนี่ย มาเก็บได้สบายเลยครับเนี่ยจากครัวทางนู้นครับเดินมา มันก็จะโล่งนะครับไม่ต้องลงไปเก็บตามทุ่งนานะครับ สำหรับผักขะแยงหรือว่าผักอีออมนะครับ ก็ จะกำเนิดในทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียศรีลังกานะครับ จีนใต้รวมถึงไทยนะครับแล้วก็ประเทศลาวประเทศกัมพูชา ไทยนะครับส่วนมากที่พบก็จะพบในภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคเหนือนะครับโดยส่วนมาก ตามตำราไทยเนี่ยก็ จะใช้ในการขับน้ำนมครับระบายท้องแล้วก็แก้ไอครับ แก้ปวดประจำเดือนช่วยขับลมเจริญอาหารแล้วก็แก้ท้องเสียแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ วิธีการขยายพันธุ์ก็จะใช้เป็นการปักดำแล้วก็ ใช้เมล็ดนะครับ นอกจากประโยชน์แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องข้อควรระวังนะครับ โดยคนโบราณบอกว่าสตรีที่มีครรภ์นะครับห้ามรับประทานเพราะว่าจะมีอาการที่เป็น ผิดสำแดงนะครับ แล้วก็ถ้ากินมากเกินไปนะครับหรือกินเป็นประจำก็จะทำให้เกิดนิ่วนะครับในอวัยวะต่างๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้บ่อขนาดที่ต้องการแล้วนะครับผม จะใช้ความกว้างแค่สองเมตรนะครับแล้วก็ ความยาวสักหกเมตรนะครับน่าจะพอดี ในบ่อก็จะเพิ่มดินลงเข้าไปอีกสัก สองสาม ปุงกีนะครับ เพื่อจะให้มีโคลนเยอะๆนะครับแล้วก็จะสะดวกต่อการปักดำครับ ต่อไปผมจะใช้นะครับปุ๋ยขี้วัว ประมาณหนึ่งปุงกีนะครับ ตอนนี้นะครับ แปลงที่จะใช้ปลูกผักขะแยงก็พร้อมแล้วนะครับผมก็จะปลูกนะครับโดยใช้กอละประมาณสามต้นครับให้เขาขยายเองนะครับส่วนระยะห่างก็คือเอาพอประมาณนะครับ